อื้อหือมาดิครับ สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับผม crit damage ของเรานะครับผม นี่เลย Aspd หนึ่งร้อยเก้าสิบ แล้วนะครับ สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับ ผมไอซ์จาก YouTube Kamonway นะครับผมวันนี้นะฮะ จะมาแนะนำวิธีการทำ Aspd หนึ่งร้อยเก้าสิบ ของ Assassin สายคริที่ใส่เซตโจรกันนะครับผมสำหรับใครที่เข้ามาดูครั้งแรกนะครับ ก็อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ เวลาคลิปใหม่ๆจะได้เข้า feed YouTube ครับ เทพทู ดอท คอม เว็บซื้อบัตรเติมเงินออนไลน์ราคาพิเศษ มีทั้งแบบบัตรเติมเงินและเติมผ่าน ยู ไอ ดี ทั้งเกม พี ซี และมือถือ ท่านผู้ชมสามารถเข้าเว็บผ่านลิงก์นี้ได้ คุณได้บัตร Kamonway ได้ค่าขนม สำหรับแอดคิเรานะครับผมก็วิธีในการทำ Aspd หนึ่งร้อยเก้าสิบ เนี่ยก็ค่อนข้างจะยุ่งยากพอสมควรนะครับ เพราะอย่างน้อยเนี่ยณเซิร์ฟ Eddga ตอนนี้นะผมคุณต้องกด AGI เก้าสิบเก้า อย่างแน่นอนนะครับ เพราะว่าถ้ากดไม่สุดนี่มันไม่ค่อยได้ไม่ค่อยถึงนะครับผม ซึ่งตอนนี้เนี่ยของผมเนี่ยใส่ทั้งชุดนะครับผมบวก เอ บี เข้าไปเนี่ยแล้วก็ All Status เจ็ด จาก วี ไอ พี นะครับผมได้อยู่ที่ Aspd หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า นะครับ ซึ่งเรามีตัวอย่างอยู่นะครับผมชุดที่ได้ Aspd หนึ่งร้อยเก้าสิบ นะครับผมอันนี้คนใน stream เขาให้ยืมมาลองเล่นนะครับผมตอนที่ stream ดูเดี๋ยวผมตัดภาพอันที่เล่นใน stream ให้ดูแล้วกันว่า Aspd หนึ่งร้อยเก้าสิบ เนี่ยมันใส่อะไรเข้าไปบ้างนะฮะ โอ้โหมาว่ะ อ่า มา ใส่เข้าไปนะครับผม ปึ๊บปึ๊บ มันก็ยัง หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า อยู่ โอ้โห เป็นไงครับ หกสิบห้า บวก ห้าเปอร์เซ็นต์ ของพิโกะ เท่ากับ สิบ เปอร์ เป๊ะนะครับ อย่างที่แชทเมื่อกี้บอกเลย เก้าสิบเก้า บวก เจ็ดสิบ Aspd หนึ่งร้อยเก้าสิบ แล้วนะฮะ หยาบจัดๆนะครับผม Assassin Aspd หนึ่งร้อยเก้าสิบ ของเรานะครับผมด้วย AGI ห้าสิบ เก้าสิบเก้า บวกกับ เจ็ดสิบ เพราะมันคือ หกสิบห้า บวกอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ ของโมปิโกะนะครับผม อื้อหือ สุดจัด ใส่สุดในรุ่นนะครับผม เอา เอาไปคืนเขาดีกว่านะครับผม เจ็บปวดนะฮะ อุทาหรณ์สอนให้สุดนะฮะ เอามาให้หายข้องใจนะครับผม แล้วก็นอนไม่หลับเหมือนเดิมนะฮะ เราต้องอยู่กับเลข หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า ไปอีกนานสินะ เมื่อกี้มันตัดมาจาก stream นะครับผม มันเลยไม่ค่อยมีรายละเอียดเท่าไหร่ว่าเราใส่อะไรยังไงบ้างนะครับผม มาดูกันเลยดีกว่านะครับ ตอนนี้เนี่ย Aspd ของผมอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า นะครับนะ ของที่ผมใส่อยู่นะครับผมก็คือ Strength สี่สิบเก้า AGI เก้าสิบเก้า Luck หกสิบ นะครับผม ของที่ใส่นะครับผมก็แบบนี้เลยหัวงูยังไม่ได้ใส่การ์ดนะครับผมเป็นหัวงูเปล่าๆนะครับผมหูซิกกันเพิ่ม เอ ดี บวกหนึ่งนะครับสำหรับสายโจรพ่อค้านักดาบนะฮะปากโกติ้งบอลลูนนะครับผมอันนี้ใส่เอา อี พี ห้า drop rate ห้า เฉยๆ auto spell soul strike มันไม่ค่อยออกอยู่แล้ว แล้วก็ที่เห็นในคลิปเมื่อกี้นะครับผมเป็น อ่าบุหรี่ AGI สามนะครับผมที่เห็นเขาใส่อยู่เมื่อกี้นะครับ คือเมื่อกี้เนี่ยที่ Aspd หนึ่งร้อยเก้าสิบ ได้เนี่ย status ของผมเนี่ยต้องเป็น AGI เก้าสิบเก้าบวกเจ็ดสิบนะครับผมซึ่งก็ถือว่ายังห่างกันเยอะอยู่กับเมื่อกี้นะครับผมห่างกันสิบห้าหน่วยอ่ะสิบห้าหน่วยนี้บอกได้เลยว่าโอ้คุณต้องอัดเงินอีกเยอะเลยทีเดียวเพื่อได้ Aspd เพิ่มขึ้นนะครับอ่าคุณต้องเปลี่ยนปากเนี่ยเป็นบุหรี่ AGI สามหรืออะไรก็ได้ที่มันเพิ่ม AGI สามหน่วยนะครับผมแล้วก็นินจาสูตรนะครับผมเมื่อกี้เนี่ยเขาให้เป็นนินจาสูตร AGI ห้ามานะครับผมนินจาสูตร AGI ห้าแล้วก็บวก AGI ของตัวมันเองอีกหนึ่งเป็นนินจาสูตร AGI หกนะครับผมถึงจะได้ Aspd หนึ่งร้อยเก้าสิบเมื่อกี้นะครับอันนี้คือเราแบบ ไม่ได้นะ <laughs> ได้แค่นี้เนี่ย Aspd หนึ่งร้อยแปดสิบเก้าเนี่ยนะครับผม กาต้านะครับผมถ้าคุณอยากทำ Aspd หนึ่งร้อยเก้าสิบง่ายๆคุณควรเปลี่ยนเป็นกาต้า AGI ห้านะครับผมเพราะว่าอันนี้มันเป็น deck อ่ะ มันก็เลยกลายเป็นว่าคุณขาด AGI เยอะอยู่นะครับผมถ้าอันนี้เปลี่ยนเป็นกาต้า AGI ห้านะโอ้โหบอกเลยงบบานปลายนะครับ <laughs> แรงอ่ะแรงนะครับผมแต่งบบานปลายแน่นอนนะครับไม่อยากจะคิดกาต้า AGI ห้าอันเท่าไหร่ก็ไม่รู้นะครับไม่เคยเจอเหมือนกันนะฮะใครรู้ราคากาต้า AGI ห้าช่วยมาพิมพ์บอกทีนะฮะต่อมานะครับปีกเนี่ยผมใช้เป็นอันนี้ครับผมส่วนมัฟก็คือปีกดำ all status บวกหนึ่งทุกๆยี่สิบ strength ตัวหน้า Attack บวกหนึ่งหน่วย อันเนี้ย strength สี่สิบเนี่ยมันคือ Attack บวกสองหน่วยแล้วก็มีนี่ทุกๆ AGI ยี่สิบหน่วย Aspd หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อันนี้ AGI เก้าสิบเก้าเนี่ยมันจะได้ สี่เปอร์เซ็นต์ พอดีนะครับผมก็เป็นปีกที่ได้ Aspd สี่เปอร์เซ็นต์ ก็คิดง่ายๆว่า AGI สี่หน่วยก็ได้แล้วก็รวมข้างบนเป็นห้าหน่วยก็ถือว่าโอเคอยู่นะเป็นปีกที่ Aspd เยอะอยู่ถ้าคุณกด AGI เก้าสิบเก้านะครับแล้วก็ทุกๆ luck ยี่สิบหน่วยเนี่ยจะได้ cri damage หนึ่ง ซึ่งอันนี้เนี่ยมันก็ luck หกสิบก็คือ cri damage สามเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแล้วก็ใส่การ์ดเป็น Wonder Man นะครับผมเออลืมให้ดูการ์ดอันนี้เป็น The Paper นะครับผม มันคือเซตโจนั่นแหละนะครับอ่าแล้วก็ เอส เอส นะครับพอเพิ่ม cri rate นะครับผมตอนนี้ก็ cri rate อยู่ที่ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ถ้าคุณอยาก cri มากกว่านี้นะไปเลี้ยงลิงโชโค่นะครับถ้าสนิทได้เก้าเปอร์ก็ถือว่าช่วยได้เยอะ สามสิบแปดบวกเก้า สี่สิบเจ็ดก็ถือว่าสูงมากแล้วนะคูณสองเป็นเก้าสิบกว่าเนี่ยนะครับผมก็ถือว่ามันเพียงพอใช้งานแล้วครับผม รองเท้าอ่ะรองเท้าเนี่ยไม่ต้องเปลี่ยนเพราะว่ามันสุดแล้วก็คือ รองเท้าอะไรก็ได้ AGI สามนะครับผมใส่ไวโรสเพราะเป็นเซตแอดนะครับผมพอ เอ บี หมดเนี่ยก็เหลือหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดใช่ไหม เอ บี ใส่ไปปุ๊บอ่ะหนึ่งร้อยแปดสิบเก้านะครับประดับนะครับผมในคลิปเมื่อกี้ที่ Aspd หนึ่งร้อยเก้าสิบเนี่ยใส่เป็นบรุษ AGI ห้านะครับผม ราคา ไม่รู้เหมือนกันแต่เห็นคร่าวๆเมื่อกี้ที่เขาประมูลกันก็คือบรุษ AGI ห้าประมาณเจ็ดร้อยนะครับผม เจ็ดแปดร้อยแถวๆเนี้ยใส่การ์ดก็ข้างนี้ชิโนบิอีกข้างนึงก็ Dancing Dragon นะครับผม อ่าจริงๆเนี่ยบรุษสองข้างคุณควรเป็น AGI ห้านะครับผม ข้างหลังมีต่อนะครับผมอันนี้เป็นคอนลักกี้นะครับผมทุกๆสองอัปเกรดจะได้ cri rate หนึ่งหน่วยก็สำหรับเพิ่ม cri rate นะครับใคร cri rate น้อยก็ซื้อมาใส่สักบวกสองก็ได้บวกสี่ก็ได้นะครับงบเยอะหน่อยก็บวกหกนะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งที่ควรมีเลยก็คือคอร์สเอจิ คอร์สเอจิเนี่ยมันมีส่วนโล่กับส่วนรองเท้านะครับผมใส่ combo สองชิ้นแบบนี้จะได้ AGI สามหน่วยเลยนะครับ แต่ว่าถ้าอยากได้ AGI มากกว่านี้ก็คือต้องเอาโล่ไปบวกเจ็ดจะได้ AGI เพิ่มขึ้นอีกหนึ่งหน่วยแต่รู้สึกว่ามันแพงเกินนะครับก็เลยใส่มาแค่เอา combo AGI สามเฉยๆมือเป็นมือ DEX แต่จริงๆมันมีมือ lucky อยู่ก็คือเป็นมือเพิ่ม luck ผมเอามือ DEX มาบวกค่าฮิตดีกว่านะครับผม อ่าซึ่งอันที่เห็นเนี่ยมันก็คือได้ Aspd แค่หนึ่งร้อยแปดสิบเก้านะครับผม ถ้าอยากได้หนึ่งร้อยเก้าสิบทำยังไงนะครับก่อนอื่นเลยก็คือไปหากาต้า AGI ห้ามาก็ได้นะครับผมคือคิดง่ายๆแหละ stat มันต้องเป็นเก้าสิบเก้าบวกเจ็ดสิบอะนะครับผมก็ตอนนี้ที่เห็นอยู่ก็คือขาดสิบหกหน่วยใช่ไหมสิบหกหน่วยถามว่ายัดตรงไหนได้บ้างอ่ะอย่างแรกปาก AGI สามนะครับผมอย่างที่สองเป็นนินจาสูตร AGI ห้านะครับก็จะได้สองชิ้นเนี้ยเก้าหน่วยแล้วนะครับผมแล้วมันก็เหลืออีกประมาณเจ็ดหน่วยใช่ไหมครับผมเจ็ดหน่วยเนี่ยก็บุตรเปลี่ยนเป็นบุตร AGI ห้า สองข้างก็จะเหลือห้าหน่วยนะครับผมถามว่าอีกห้าหน่วยเอาจากไหนก็นี่แหละครับปิโกปิโก้นะครับผม Aspd ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมใส่ปั๊บนะครับผม คุณก็จะสามารถ Aspd หนึ่งร้อยเก้าสิบได้แล้วนะครับแต่ปัญหาคือหมวกงูหายดังนั้นเนี่ยกาต้าคุณต้องเปลี่ยนเป็นงูดำนะครับผมพอคุณเปลี่ยนเป็นงูดำเปเปอร์ปุ๊บคุณก็จะเจออีกปัญหาหนึ่งแทนนั่นก็คือ cri rate หายแทนนะครับอย่างที่บอกแหละครับเซตโจร damage หนักแต่ปัญหาคือ cri rate ต่ำนะครับผมเพราะว่าคุณต้องเอา Aspd ยัดเข้าตัวให้หมดอ่ะเพื่อให้มัน Aspd หนึ่งร้อยเก้าสิบอ่ะนะครับผมก็ถือว่าบอกเลยว่างบบานปลายแน่นอนนะครับถ้าคุณจะทำให้ Aspd หนึ่งร้อยเก้าสิบตลอดเวลาด้วยของสวมใส่นะครับ อันนี้เป็นแค่ตัวอย่างนะครับผมว่าแบบเอ้ยถ้าคุณจะแก้กรรมทำ Aspd หนึ่งร้อยเก้าสิบยังไงดีนะครับผมอ่ะเดี๋ยวให้ดูหนึ่งร้อยแปดสิบเก้าก่อนละกันว่า Aspd หนึ่งร้อยแปดสิบเก้าเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับผมปึ๊บ นี่ครับตี cri damage อยู่ที่ สองพันสองร้อย นะครับผมอ่ะอันนี้ตีไข่อีกใบหนึ่ง ไอ้ไข่ใบเนี้ย cri เบิ้ลอยู่ที่ สองพันห้าร้อย นะครับผม สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับผมสำหรับแอดคีของเราตัวนี้นะฮะ เนี่ยคีรัวๆ สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับผม เออแต่ Aspd แค่หนึ่งร้อยแปดสิบเก้านะยังไม่หนึ่งร้อยเก้าสิบนะครับผมก็ถือว่าพอฝืนๆได้นะฮะ เล่นได้อย่างมีความสุขแต่ว่าคุณอาจจะแบบ เอ๊ะมันขัดใจอ่ะมันนอนไม่หลับนะครับผม Aspd มันขาดนะครับผมถ้าจะทำของที่พูดมาให้มันหนึ่งร้อยเก้าสิบเนี่ยบอกได้เลยว่า สามพัน ก็ไม่น่าจะเอาอยู่นะครับผม เนี่ยคุณทำบวกอีก สามพัน ก็ไม่น่าจะเอาอยู่นะครับผมแต่ว่า เรามีสิ่งดีๆมานำเสนอนะครับผมนั่นก็คือสิ่งที่เรียกว่าใบแปลงร่างนะครับผมนี่ Transformation Deviluchi นะครับผมกล่องนี้ราคา สี่สิบห้า บาทมีข้างในอยู่ สิบ อัน เมื่อคุณแปลงร่าง Deviluchi นะครับผมคุณจะ Aspd บวกหนึ่ง ทันทีหนึ่งหน่วยตรงๆนะครับยี่สิบนาทีนะครับผมหมายความว่ากล่องนึงเนี่ยคุณจะใช้อยู่ได้ที่สองร้อยนาทีนะครับผมก็ประมาณสามชั่วโมงนิดๆสามชั่วโมงกับยี่สิบนาทีนะครับผมก็ตกชั่วโมงนึงประมาณสิบห้าบาทนะครับเพราะว่าชั่วโมงนึงเราใช้สามใบใช่ไหมล่ะมัน สี่จุดห้า ก็เก้า สิบสาม สิบสี่บาทประมาณสิบสี่บาทหนึ่งชั่วโมงสิบสี่บาทนะครับผมถามว่าคุ้มไหมผมบอกตรงเลยว่าคุ้มครับผมพอคิดสภาพ กว่าผมจะทำ Aspd หนึ่งร้อยเก้าสิบ ได้นะครับผมผมต้องบวกเงินไปอีกประมาณ สามพัน อ่ะให้สี่เลยอ่ะให้ สี่พัน เลยอ่ะนะครับผม สี่พัน บาทเนี่ยนะครับผมกับการที่คุณมาใช้ไอ้เนี่ยชั่วโมงละสิบห้าบาทนะครับผมอ่ะหารดูนะครับผม สี่พัน บาทหารชั่วโมงละสิบห้านะครับผมคุณจะเล่น แอด Aspd หนึ่งร้อยเก้าสิบ ไปได้สองร้อยหกสิบหกชั่วโมงนะครับผมก็ทางนี้ก็เป็นทางเลือกที่ดีนะครับผมก็ฝากลิงก์เทปทูนเวด้วยนะครับคุณได้ใบแปลงร่างกันเวได้ค่าขนมนะครับผมอ่ะเดี๋ยวลองให้ดูนะครับผม แทนที่เราจะทำของนะครับผมเราก็ซื้อ cash shop สิครับ ประหยัดตังค์นะครับผมนี่กดไปเฮ้ยโอ้โหมีสองอันด้วยนะครับผม เพิ่งรู้เนี่ยเพิ่งแกะออกมาเล่นเลยเนี่ยนะครับผมมีเพิ่ม เอ ดี หนึ่ง กับ crit damage ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับมาไหนๆก็มาแล้วลองให้แล้วกันนะครับผม ปึ๊บ อ่ะ เอ บี นี่ปึ๊บปึ๊บหนึ่งร้อยแปดสิบเก้าแปลงร่างเดวิลชิปับหนึ่งร้อยเก้าสิบ อื้อหือมาดิครับ สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับผม crit damage ของเรานะครับผม นี่เลย Aspd หนึ่งร้อยเก้าสิบ แล้วนะครับชั่วโมงละสิบห้าบาทอย่างกับเล่นร้านเกมสมัยก่อนนะครับผมป้าป้าต่อชั่วโมงหน่อยนะฮะชั่วโมงละสิบห้าบาทนะครับผม ถามว่าคุ้มไหมผมว่าถ้าคุณเล่นแอดสองร้อยชั่วโมงอะนะครับผม กระหน่ำไปเหอะนะครับเผลอๆคุณเก้าสิบเก้าก่อนเงินจะถึง สามพัน ด้วยนะครับผม นะเป็นไง แปลงร่างยี่สิบนาทีอะเล่นกันกระหน่ำไปเลย เอาจริงนะอย่างเราเนี่ยเล่นวันหนึ่ง สองสาม ชั่วโมงก็เก่งแล้วนะครับผมวันหนึ่งคุณน่าจะกดอยู่ประมาณสักสามสิบบาทอะค่าความสนุกนะครับผมจะได้ไม่ต้องทำของเพิ่มให้มันเสียตังค์ สองสามพัน เพิ่มนะฮะ เห็นปะ แค่นี้ ชีวิตดีมีความสุขแล้วนะครับผมไม่ต้องเสียตังค์เพิ่มนะฮะ อยากเล่นก็จ่ายไปสิบห้าบาทนะครับผมจบจบชั่วโมงหนึ่งนะฮะ คุ้มๆนะครับผมซอยไปดิครับ Aspd หนึ่งร้อยเก้าสิบนะครับผมรัวๆไปนะฮะ เป็นไง สบายนะครับผมเนี่ยช่องยังเหลือด้วย คุณถอดนินจาสูตรออกได้เลยนะครับผม คุณถอดอะไรได้บ้างเนี่ยนะครับ เอ่ออันนี้เอจิได้ไหม อ้าวเอจิไม่ได้แล้วนะครับผมถอดได้แค่อันเดียวก็คือเสื้อ เสื้อกับปากเนี่ยคุณจะไปใส่อะไรก็ได้นะครับผมเห็นไหม easy นะครับผมประหยัดตังค์ด้วยนะฮะ อยากใส่อะไรก็ใส่นะครับผมไม่ต้องกาต้าเอจิห้าด้วยนะครับผมโอ้โหเป็นไงประหยัดนะฮะ อ่ะ แล้วก็เราก็ test ไอ้นี่ต่อแล้วกันนะครับผม Transformation Polling นะครับแต่ว่าเขาให้มาอันเดียวเดี๋ยวลองดูแล้วกันนะครับว่ามันทับกันไหมหรือว่าอันเก่าหายไปเลยนะครับกดปั๊บปุ๊บ โอเคอันเก่าหายไปเลย <laughs> Aspd ลดเลยนะครับผมแต่ได้ crit damage เพิ่มนะฮะ อ่าจากเมื่อกี้ สองพันห้าร้อยหกสิบ ใช่ไหมกลายเป็น สองพันหกร้อยหกสิบสี่ นะครับผม ก็ crit damage เพิ่มขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ ตามที่มันบอกแหละแต่ว่าใบแปลงร่างมันใช้ได้ทีละใบนะครับผม ซึ่งก็แนะนำว่าอ่าเดวิลชีแหละนะครับ <laughs> เอาเดวิลชีดีกว่าเพื่อความมันของเรานะฮะ นะโบลิ่งเคลือบพิษนะครับผมหวานกรุบกรอบเลยทีเดียวนะฮะ ซอยรัวๆนะครับผมเฮ้ยเป็นไงมีความสุขแล้วนะครับผมจ่ายไป จ่ายไปดิครับชั่วโมงสิบห้าบาทนะครับผมประหยัดกว่าทำของเยอะนะครับผมแค่คุณจะมีหน้าตาเป็นโปลิงบ้างเดวิลชีบ้างก็แค่นั้นเองนะฮะอ่ะโอเคครับผมทั้งหมดนี้นะครับผมก็เป็นวิธีการเล่นแอดครินะครับผมให้มัน Aspd หนึ่งร้อยเก้าสิบนะครับผมก็บอกได้เลยว่าถ้าคุณอยากได้ crit rate เพิ่มเนี่ยก็แค่ไปเลี้ยงโชโค่เพิ่มอีกตัวหนึ่งแค่นั้นเองนะครับเราก็จะได้ Aspd แบบเข้มๆแล้วนะฮะ เป็นยังไงครับผมสิ่งดีๆที่เรียกว่าใบแปลงร่างจากเทพทูกันเวนะครับผมฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจทุกท่านด้วยนะครับเวลาจะซื้อหากันนะครับผมอ๋อใบแปลงร่างมันกล่องมันเดียวไม่ได้นะคุณต้องเติมเงินเองแล้วก็กดซื้อเองนะครับผมดังนั้นก็ลิงก์เทพทูนะครับฝากด้วยนะครับทุกคนนะฮะ อ่ะโอเคครับผมคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้แล้วกันนะผมก็จะลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเวลามีคลิปใหม่ๆเนี่ยจะได้เข้าฟีด YouTube ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ ช่วง Kamonway ขายของสำหรับใครที่อยากสนับสนุน Kamonway นะครับก็กดจอยกดเข้าร่วมข้างปุ่ม Subscribe ได้เลยนะครับผมยี่สิบบาทห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผมเป็นการสนับสนุน Kamonway ให้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับใครที่ไม่สะดวกนะครับสามารถกด Super Thanks มาเป็นกำลังใจให้ Kamonway ได้นะครับผมแล้วก็สามารถเลือกเงิน donate ได้เลยนะครับนอกจากนี้นะครับยังสามารถคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้ Kamonway ได้อีกด้วยนะครับยังไงก็ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับขอบคุณมากครับ